ครับก็ความพร้อมก็ ผมว่าทุกคนก็ 100%นะครับเพราะว่าจากเกมแมตช์ที่เราที่ผ่านมาเราก็เอาชนะโครเอเชียด้วยแล้วก็ทุกคนก็มีความมั่นใจแล้วก็ผมคิดว่าแมตช์นี้ก็ทุกคนพร้อมแล้วก็จะลงไปเก็บ3แต้มได้เพื่อการันตีการเข้ารอบครับ
ในฐานะแข้งซีเนียร์ครับตอนนี้ทีมยังมีข้อผิดพลาดหรือข้อปรับปรุงตรงไหนที่พี่อาร์มคิดว่าควรจะต้องรีบแก้บ้างครับ
ผมว่าตอนนี้ก็ในเรื่องที่ต้องแก้กันก็คือในเรื่องของการหนี pressing ครับเพราะว่า เกมที่ผ่านมาเราเจอโครเอเชียเราก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไรแก้ press ได้ดีมากครับเพราะว่าเราก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเน้นรับซะส่วนใหญ่ครับแต่มาเจอคิวบามันก็ต้องเปลี่ยนโหมดในการเล่นในเรื่องของการแก้ pressing เพราะว่าผมเชื่อว่าคิวบาก็ไม่อยากจะแพ้เราอยู่แล้วก็อยากมีแต้มกับเราผมว่าเขาก็ต้องมีขึ้นมา press บ้างก็ สิ่งที่เราต้องแก้ก็คือเราอยาก ให้แก้ pressing ให้ได้ดีแล้วก็ให้แบบเหมือนไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดครับผมคิดว่าถ้าเราแก้ตรงนี้ได้นะครับผมว่าเราน่าจะเก็บ3แต้มได้ในแมตช์ต่อไปครับ
ฝากถึงแฟนฟุตซอลชาวไทยครับ
ก็ฝากแฟนฟุตซอลชาวไทยครับช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยครับในการแข่งขันฟุตซอลโลกแมตช์ที่2ครับพวกเราเกมต่อไปก็เป็นเกมสำคัญมากสำหรับพวกเราครับก็อยากให้ทุกคนติดตามเชียร์ทางช่อง T Sports ครับกันเยอะๆครับแล้วก็ส่งกำลังใจกันมาเยอะพวกเราก็จะทำหน้าที่ดีสุดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ